โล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  สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับในวันนี้ เอ่อสวัสดีครับอยู่กับพวกเรา ในรายการเรื่องเล่า by Nestlé Ep สองนะครับ ก็ วันนี้ก็ จะเล่าเรื่อง ในหัวข้อหลักวันนี้นะครับจริงๆมีหลายหัวข้อแหละแต่ว่าวันนี้เรามา มันพูดถึงเรื่องของ VTuber นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ผมสนใจมานานแล้วแหละก็อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะ เอ่อพูดถึง VTuber เนี่ย VTuber คืออะไรคือจริงๆผมก็ จริงก่อนที่ผมจะรู้จัก VTuber เนี่ยนะครับ เอ่อก็จะออกมาจากรุ่นน้องมสองนะครับที่ก็ชวนผมไปดูอะไรเงี้ย ตอนนั้นผมเห็นว่าเฮ้ยตัวละครทำไมเขาวาดอะไร fan art ผมตามมาจาก fan art คนหนึ่งเนาะ ก็เฮ้ยทำไมมันดีจังเว้ยหน้าตาเขาดีจังบอกเอ้าจริงๆแล้วคนเนี้ยก็เป็น VTuber นะพี่ อะไรเงี้ย ครับเว้ยมาลองหน่อยแบบเฮ้ยเขาร้องเพลงดีมากแล้ว cover เฮ้ยมีต้นฉบับเท่าเพลงด้วยเพลงดีสุดไปเลยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการที่ผมติด VTuber แล้วแบบเฮ้ยอยากศึกษาแล้วมาเล่าให้ฟัง นะครับ ก่อนอื่นนะฮะก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็ อยากให้ทุกคนไปติดตามช่องทาง อื่นๆในช่อง Nest Studio ของเรานะครับก็ทำใหม่หมดแล้วก็ เอ่อ จริงๆมันก็มีลิงก์รวมเป็นลิงก์ที่ r dot e e slash เอ่อ neststudi นะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับจริงๆช่องทางต่างๆของเราเนี่ยก็จะมี YouTube เอ่อ Instagram Bluesky แล้วก็ TikTok นะครับก็จะมี เอ่อใน YouTube เนี่ยก็จะเป็น YouTube เอ่อ Bluesky แล้วก็อะไรนะ TikTok จริงๆทุกช่องทางอ่ะก็จะเป็น at neststudi ครับ N E S T S T U D I นะครับไปพิมพ์กันได้เลยนะครับมันจะเป็นโปรไฟล์สีฟ้าๆนะครับตัวอักษรเหลืองๆเขียวๆแล้วไปติดตามได้เลยนะครับทุกคน ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามนะครับเดี๋ยวจะใส่ไว้ในคำอธิบาย ของเรานะครับจริงๆก็มี Spotify แล้วเนาะก็ในรายการนี้ก็จะมีแล้วนะครับผมก็ ก็เป็นการเปิดช่องทางใหม่ของเราครับก็เพิ่งทำกันเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมาครับ อี พี ที่แล้วก็อยู่ในนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้ทุกคนได้ดูอย่างแน่นอนนะครับ เอ่อคลิปนี้นะครับ อัดวันที่สิบหกมกราคมนะครับเพราะว่า วันหยุดวันครูด้วยเนาะแล้วก็วันอาทิตย์ จริงๆผมจะลง ที่จริงเนี่ยครับคือผมจะลงสัปดาห์หน้าเนาะเพราะว่าติดแข่ง เอ่อกิจกรรมภาษาไทยนะครับแข่งเพชรเอรานะครับคือครูจับผมไป เนาะก็เลยมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้แทนนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปวันที่สิบแปด นี้นะกัน อ่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะครับ จริงๆก็เจอกับพวกเราได้ในทุกวันเสาร์นะครับ ในสัปดาห์ที่หนึ่งและที่สามของเดือนนะครับ ก็สัปดาห์คลิป อี พี เสาร์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สามเนาะนะครับ โอ้โหรอบหน้านี่แบบต้อนรับเดือนใหม่เลย <laughs> ผมเพิ่งมองปฏิทินวันนี้นะครับ ก็โอเค พูดถึง VTuber เนี่ยนะครับ ผมก็ VTuber เนี่ย VTuber มันย่อมาจากอะไร จริงๆมันเป็นจริงๆมันไม่ใช่ชื่อเต็มของมันนะครับ จริงๆ VTuber เนี่ยมันย่อมาจาก Virtual VTuber YouTuber นะครับ เอ่อ เขาก็เนี่ยก็ในเรื่องของ VTuber เนี่ยเนาะเขาก็จะเอาตัวอวตารเสมือนจริงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ สมมติว่าผมมาเล่าเรื่องอะไรก็ผมก็จะเอาตัวละครเป็นการ์ตูนมาแปะไว้แล้วแบบเคลื่อนไหวได้แบบเสมือนจริงเลย ก็เขาจะใช้เอ่อคอมพิวเตอร์กราฟิกกับซอฟต์แวร์อะไรบางอย่างเนาะ โอ้ย ไม่ไหวแล้วโทษทีครับ ขออภัยนะครับ เออ คือ อย่างว่านะพูดถึงซอฟต์แวร์เนาะก็จะมีการจับเคลื่อนไหวแบบ real time อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ก็ต้อง เครื่องคอมอะไรเงี้ยก็ต้องแรงระดับหนึ่งอะมาทำนะครับ คือ VTuber เนี่ยจริงๆมันก็มีกำเนิดมันกำเนิดจากที่ไหนเหรอญี่ปุ่นนั่นแหละครับเพราะว่าจากที่ทุกคนน่าจะพอรู้แล้วแหละ ครับว่าญี่ปุ่นเขาเป็นคนนำเทรนด์อะไรแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรละ เอ่อ VTuber เนี่ยมันก็เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ เนาะ การทศวรรษ สองพันสิบ ก็จะประมาณ ช่วงผมอยู่อนุบาลประถมต้นๆนะผมจะไม่ผิด ถ้าผมที่ผมเห็นนะแล้วก็ มาเพิ่งมาบูมมันปี สองพันยี่สิบ ก็คือช่วงโควิดหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ถ้าใครตามทันนะครับเผื่อแบบเด็กมาดูอะไรเงี้ย เนาะ VTuber เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับใน ในช่วงแรกๆเนาะ ก็จะมีเป็นสตรีมเมอร์อย่างเงี้ยที่พูดแบบญี่ปุ่นหรืออังกฤษเป็นหลักนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยก็จะ หลังๆมาเนี่ยที่แบบว่าหลังปี สองพันยี่สิบ มาเนี่ยก็จะเริ่มมีจาก Twitch Bilibili อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือ แล้วก็อะไรอื่นๆอีกมากมายนะครับก็ซึ่งผมอาจจะตามไม่ทันนะครับผมเพิ่งมาตามเทรนด์นี้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ เอ่อพูดถึงคนแรกที่ใช้คำว่า VTuber หรือว่า Virtual YouTuber นะครับก็จะมี เอ่อคิซึนะไอนะครับที่มา ให้ผู้ชมศึกษากันสดๆนะครับก็ไปติดตามได้นะครับเป็น อืม เป็นศิษย์เป็นของนิจิซันจินะครับที่เป็นคนเริ่ม มานะครับ อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า พูดถึงค่าย หลักๆเนาะในญี่ปุ่นก็จะ เรื่องของ VTuber เนี่ยก็จะมี Hololive นิจิซันจิ VShojo หรือในประเทศไทยเราก็จะมีอย่างที่ผมเห็นนะก็คือ เอ อาร์ พี หรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีอิสระบ้างแหละครับผมเท่าที่ผมเห็นนะก็มีเยอะอยู่ นะครับ เอ่อ พูดถึงโปรแกรมเนี่ยจริงๆตรงโปรแกรมกับคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์อะไรของเขาเนี่ยก็จะใช้อะไรนะ เอ่อ Live ทู ดี ไว้ออกแล้วเขาจะออกแบบโดยศิลปินอะไรอย่างเงี้ยไม่มีมันก็ไม่ได้แบบว่าจำกัดว่าเฮ้ยต้องแบบโน้นแบบนี้คือ ทำอะไรก็ได้ แต่ VTuber ก็จะมีเอกลักษณ์เด่นๆนะครับเท่าเท่าที่ผมเห็นมาก็ อืมจะแบบว่า แบบเหมือนมีตัวตนของตัวเองอ่ะแบบไม่ได้อยู่กับความเป็นจริงอ่ะ คือแบบว่าปีตัวตนหนึ่งไปเลยแบบแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนเนาะเท่าที่ผมเห็นนะ แต่ว่าอะไรอ่ะ คือถ้าคนที่แบบ เปิดเผยตัวตนบ้างนิดหน่อยก็จะแบบว่าเอ้ยเหมือนสตรีมเมอร์ทั่วไปอ่ะแต่แบบแค่ใช้อวตารเฉยแบบก็มี แต่บางคนก็คือแบบไม่เปิดเผยตัวตนไปเลยแบบแบบเป็นตัวตนอีกตัวตนหนึ่งอ่ะอยากให้ทุกคนเห็นอีกแบบหนึ่งอ่ะส่วนโลกตัวจริงไม่รู้เป็นใคร นะครับ อ่า พูดถึง ซอฟต์แวร์เนี่ยเขาจะมี Live ทู ดี Webcam ก็จะมี อะไรเนี่ย การเคลื่อนจากการจับการเคลื่อนไหวอะไรเยอะแยะเลยซึ่ง อืม คือ แล้วก็พูดถึง พี จี Tuber เนาะ อืมโอเค ผมไม่เล่าดีกว่ามันลึกไป นะครับ พูดถึงตัวละครที่เป็นกระแสเนี่ยก็อย่างที่ผมพูดตอนแรกครับคริสนาไอนะครับก็เป็นผู้ VTuber ครั้งแรก นะครับที่ได้รับความนิยม นะครับ พูดถึงเทรนด์มันเนี่ยก็ อืม เดี๋ยว แป๊บนะ โอเคพูดถึง VTuber เนี่ยนะครับหลักๆในถ้าเป็นในสังกัดเนี่ยก็จะ มักถูกจ้างโดยเอเจนซี่นะครับที่มีความสามารถด้วยโมเดลธุรกิจที่มาจาก เอ่อไอดอลญี่ปุ่นนะครับกับสตรีมเมอร์เนี่ยก็จะได้รับว่าจ้างให้ แสดงตัวละครที่แบบตัวบริษัทก็สร้างมาแล้วก็ ทำสิ่งขายของผ่านการขายหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบขายพวงกุญแจอะไรเล็กๆน้อยๆตัวตัวละครอะไรเงี้ยก็จะ เท่าที่ผมเห็นนะ ก็อืม แต่ว่า แต่ว่านะครับเวลาเขา แบบว่าเลิกทำหรืออะไรเงี้ยก็จะบอกว่าเฮ้ยตัว ตัวละครเนี่ยจบการศึกษาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือ เป็นการเป็นการอำลา บทบาทหรือออกต้นสังกัดของ อะไรของ VTuber นะครับแล้วก็แบบ เหมือนไปสร้าง story อะไรให้เขาอะไรอะ เออซึ่ง ก็ ใครที่เป็นแบบว่า คนที่ตาม VTuber มานานก็ช่วยคอมเมนต์มาได้นะครับก็ แจ้งๆมานะครับเพราะว่าผม ผมก็เพิ่งมาตาม สองสาม อาทิตย์นี้นะครับ ก็ VTuber นะครับพื้นฐาน จริงๆผมคิดว่าจะเล่าลึกหรือว่าแบบ ลึกไปเออยังไงเราไม่แน่ใจเนาะ วันนี้เป็นพื้นฐานที่ผมอยากมาเล่าให้ฟังเนาะ เท่าที่ผมเห็นมาเนาะก็ ถ้าผมศึกษามาเยอะกว่านี้เดี๋ยวผมจะมาทำ part ต่อเพิ่มเติมใน อี พี ต่อไปนะครับ หลังๆเนี่ย นะครับก็สัปดาห์นี้ ในรอบสองสัปดาห์นี้นะครับก็ เรื่องของ VTuber เนี่ยเราก็จบเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็สนับสนุนเรากันได้นะครับ หวังว่าสนับสนุนเราโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์อะไรก็ว่ากันไปนะครับเท่า สมมติเฮ้ยผมฟังเล่าฟังแล้วแบบเฮ้ยมันก็เออได้ว่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบเดี๋ยวมาฟังเรื่องในชีวิตของผมนะครับ ก็ สองสัปดาห์ข้างหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามในบูสกายแล้วก็ช่องทางอื่นๆนะครับผมก็จะมา พิมพ์บอกหรือว่าแจ้งกันให้ทราบนะครับ โอเค หวังว่าจะได้รับ ความสนใจจากผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับขอบคุณครับ ลาก่อนครับผม <coughs> บ๊ายบาย